จังหวัดเพชรบุรีจัดทำแผนที่นำทางรถแมพมุ่งหวังที่จะเพิ่มศักยภาพขับเคลื่อนเมืองเพชรบุรีสู่เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกครับ นายภัคพงษ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีระดมความคิดเห็นของกลุ่มหน่วยงานราชการประกอบการจัดทำแผนที่นำทางรถแมพผ่านโปรแกรมการจัดประชุมออนไลน์ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าการจัดทำแผนที่นำทางรถแมพด้วยการระดมความคิดเห็นเพื่อขับเคลื่อนเมืองเพชรบุรีสู่เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารซึ่งจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนความร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายเพื่อรวมพลังในการขับเคลื่อนนะครับซึ่งจะทำให้เห็นถึงความเข้มแข็งของเมืองให้เป็นเมืองที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์อันจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของจังหวัดเพชรบุรีอย่างถาวรพร้อมที่จะดำเนินการกิจกรรมอื่นๆตามมาและสามารถปรับตัวต่อสถานการณ์ภายใต้โควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีครับ